ครับงานวันนี้ก็เป็นงานเกษียณของครูอาริยาสมจิตนะครับ ซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงนะครับ ที่เกษียณอายุราชการ ในวันที่ ห้า เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ทางอบตได้จัดงานนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ จากวันวานที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมินะครับ ก็เชิญผู้ที่มาร่วมงานมาบายศรีสู่ขวัญในช่วงเช้า ช่วงกลางวันก็จะเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะรับประทานอาหารร่วมกันครับ งานก็มีประมาณนี้ครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับงานเกษียณอายุราชการของคุณครูอาริยาสมจิตวันนี้นะครับ ก็ในช่วง เริ่มต้นก็จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ แล้วก็
เยี่ยมใส่เลย
พวกเราก็จะได้รับประทานอาหารร่วมกันวันนี้ก็มีชุดนางรำที่มาสร้างขวัญกำลังใจให้กับ คุณครูอาริยาจากงานห้านาทีเนาะจะได้เข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญเพราะว่า งานช่วงนี้ชุ่มเหลือเกินงานกฐินงาน ผูกข้อมือทหารไป ไปรับราชการทหารเกณฑ์ก็มีหลายๆคนท่านนายกก็ได้ไปร่วมงานหลายๆที่รวมทั้งงานแต่งงานด้วยช่วงนี้หมานหลาย หาเงินใส่ซองนำกับทันพี่น้องเลย พูดแล้ว หิมะหิมะท่าอยู่นะครับก็ เดี๋ยวเรา นั่งพูดคุยกันไปก่อนเดี๋ยว รอให้ บายศรีสู่ขวัญเสร็จแล้วค่อยอาหารแล้วค่อยออกเนาะงานแรกคืองานเกษียณ งานที่สองคืองานแต่งงานก่อนว่าใกล้จะมาถึงหรือยังนะครับเดี๋ยวฟังเพลงจากทางดีเจไปก่อนนะครับ ยาก ซ้อมไว้นี่ก็ได้ปีหน้า
ศึกษาดูงานไว้ก่อน
พัดลมบ่
พัดลม พัดลม
ครับ พาขวนงามป่านนี้ผู้ใดสิแต่งที่มาต่อเด้อ อาซาเยอซา ซาเยอซา มือนี่กับมือสันวันดีวันดีๆมุตโซกหับเข้าผลแก่คุณอุริยาสมจิตเพิ่นก็ได้สิ้นเกษียณราชการอาจเขาได้หับเข้าหับผลในเพิ่นเข้าสู่โอนคนสู่โอนให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยให้มั่นให้ยืนเด้ออ่าให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บและอย่าจนมื้ออื่นนี่ก็ให้รวยให้รวยเด้อให้ถูกลอตเตอรี่กูคนกูคนเด้ออาซาเยอซา สมันตาจักวาเลสุอันตลาคสันตุเทวตา สัตมังมุนิราสัสสะสุนันตุสกโมคาทา สักเคกาเมจโลเปกิริสิขารตเตจันตาลิเควิมาเน ทีเประเตจะคาเมตลุวนาคหเนเทหาวทุมหิเขเต ภมมาจยันตุเทวาสลาทาลวิสเม จักขาคันธปนาคา ติทันตาสติเกยังมุนีวโรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา ธัมมัสสวนากาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนากาโล อายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เส เสมือนี้แม่นมือสันวันดีวันเด็ดตีอมตะโศกตกกันนี้แม่นตกไม่จันขันนั้นนี้แม่นขันไม่แก้วเท่าแก่ตกเต็งแล้วเลยย่อมา มีเครื่องการบูชาผังพองเท่าแก่มานั่งล้อมพระควรอยู่สลอนสลายมีทั้งไผ่ผู้แขนแหวนใจคอยมาปัดน้อยสอยสังวานอาหารหลายเรือมากพระพักพร้อมทุกสิ่งทุกอัน มีทั้งผู้พันได้มากิจจัดแจงหีบดาวดาวเออตา เออมาเยอะก็ขอเนื้อจะลุกแต่ป่ามาเงินลุกแต่สวนมาบ้านท่านกี่ข้าจะนอนอยู่เรือนเด้อมาเยอะก็ขอเนื้อขอจะมาอยู่มันปันงามเขาขวงให้ควรจะมาย้อนปันข้าหมูเดือนให้ควรจะมาย้อนปันเขื่อนสร้างพายให้ควรจะมาย้อนปันขนายสร้างแม่ควรเจ้าแก่ข้าปันได้อย่างไรควรเจ้าแก่นาผ้าข้าดังตะวันสูงเพียงต่อยาฮะสูงเพียงรักเกี่ยวคนจะได้มนมันตองจะได้มองมันเท่าจะได้เข้าเศรษฐีนับเป็นนิมนามีความสุขความเจริญให้คิดเงินได้เงินกำคิดข้ามเงินประกอบให้เงินไหลนองทองไหลมาลึกความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามาถึงความเจ็บหายใจไว้แก่ใบไม้ความไข่จะไว้แก่ใบเล่าใบคานับแต่นี้เมื่อหน้ามีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บและอย่าจนให้รวยรวยและรวยทุกๆคนเด้ออาสาเยอะตา
เอาโชคมันร่ำรวยน้ำกันมื้ออื่นนี่แหละให้สุขภาพแข็งแรงบั้นปลายแล้วได้ ให้เบิ่งกันแย่งกันเบิ่งนายกแม่เจ้ากันเป็นผู้รักผู้ใหญ่แล้วได้บ้านนี้เกษียณเป็นผู้เฒ่าแล้วได้ นายกยังบ่เฒ่าได้
มาเด้อมาผูกข้อต่อแขนเรา ขอยอ ให้อยู่ดีมีแห้ง ผู้ใดยืมเงินยืมคำจะไปให้เอามาใช้ไวๆเด้อ แม่อยู่นี่ก็มีบ่เนาะ เออ ที่มีข่าวดีเด้อวันนี้เจ้าหน้าที่จะประกาศ อาจจะมีการโมฆะสำหรับหนี้สิน สงสัยนะครับว่าเออครูอริยาคือมาเกษียณช่วงเดือนตุลา เดือนพฤศจิกา เป็น สัญญาจ้างของพนักงานนะครับบ่ได้เกษียณตามวันที่สามสิบกันยาเหมือนราชการอย่างอื่น เกษียณตามวันเกิด นะครับ วันไหนก็ มาทำสัญญาจ้างถึงวันนั้น ครูอาริยาจะเกษียณในวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับอีกสามสี่มื้อนี่แหละนะครับก็จะได้ กลับไป พักผ่อนที่บ้านโอ้ต้องเฮ็ดงานแล้ววันนี้ จะไปเลี้ยงงัวกับสลันยู
ยังบ่ลิ้นในพ่อบ่พ่อแม่เนี่ยไทเจ้าก็แล้วนั่งอยู่ซื่อ
สังขาร
ๆยัง
ตอนนี้อาหารก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้ ออก อยู่ดีมีแห้ง โชคมาร่ำรวยระบาดนี่ ผู้ให้เข้าอ่อนควรอ่อน
จ้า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 
ตั้งใจดีๆนะครับ
สิบห้าปี ที่ไต้เฮา ห่างแดนดิน จงเอ็นดู กุ้งท่านน้อยที่พลอยพัดป่า เฮาคนไทย ย้ายกันไป ทุกถิ่นทุกทาง จงหักกันเด้อ ไปดำเฮาเด้อ สิบห้าปี ที่ไตดำเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮาเพียร้อยพัดป่า เฮาคนไทย ย้ายกันไป ทุกถิ่นทุกทาง สาวชาวนาจำลองบ่มีไผมองมาจ้องมาหา บ้านอยู่เมืองอุบล บ่มีคนเมตตาคอยเป็นสาวนา บ่มี ทุกข์ละมาทุกแท้นอตั้งแต่เฝ้ารอแต่พ่อสักที ดังนี้ตั้งแต่มากรา ดำนาจนแห้งเป็นกา หากบ่งามที่
มานะวันนะ วันนี้แล้วก็ตลอดชีวิตการ รับราชการนะครับมีความรู้สึกยังไงบ้างสำหรับสิ่งที่ผ่านมาและสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและงานวันนี้ครับ
เรียนท่านนายกรองปลัด รองนายกและสมาชิกทุกท่านและผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ดิฉันมีความรู้สึกว่าดียินดีอย่างยิ่ง ค่ะที่ผ่านมารู้สึกว่าภาคภูมิใจในการทำงานของดิฉันมากเพราะว่าดิฉันรักเด็กนะคะ และขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ไม่ว่าใครก็ตามที่มาในงานนี้หรือไม่ได้มาก็ขอขอบคุณและสิ่งไหนขาดตกบกพร่องก็ขออภัยด้วยเพราะว่า คนเพราะว่าอาจจะไม่ทั่วถึงนะคะขอขอบคุณค่ะ
background โค้ดด้วย
ก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีนะครับที่เห็นพี่น้องและบุคลากรเราคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความสามารถซึ่งได้ร่วมงานกันมาโดยตลอดนะครับตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ร่วมกัน นะครับวันนี้นะครับเพื่อนก็สิไปสู่วัยอีกวัยหนึ่งนะครับไปสู่วัยผู้สูงอายุนะครับจะเปลี่ยนแปลงจากเป็นครูผู้ดูแลเด็กจะไปดูแลผู้เฒ่าอยู่เฮือนเด้เพิ่นบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นรักเด็กอยู่บ้านก็เด็กกว่าอยู่ใช่ไหมคนที่บ้านก็เด็กกว่าครูอยอยู่
สวยกว่าถ้อยคำ ที่พันธนา แสงบ่แม้นได้ เอานี้ เปรียบเลยงามนั้นได้ หากให้แม้ เที่ยวไปได้เห็นสักครา เอานงพระจันทร์จิตา ลืมอุรามิเคยเคียง โอ้ยเพลงเพลงหลายร้อย และน้อง ร้อง ยินเสียงแล้วสุขใจ สุขใน เมีย โอ้ยกินบ่ได้ ให้โม่กินผู้ละ ผ่านเด้อ ผ่าน